ตัวกระตุ้นสำหรับแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน บางคนทำอะไรหรือกิจกรรมอะไรก็ทำให้เกิดความอยากในการใช้สารเสพติดซ้ำ แต่ในสำหรับอีกบางคน การที่เจอตัวกระตุ้นนั้นอาจจะไม่ทำให้เขาเกิดความอยากใช้การใช้สารเสพติดก็ได้ ตัวกระตุ้นสามารถแบ่งเป็นสองประเภทได้ใหญ่ๆ ดังนี้ หนึ่ง ตัวกระตุ้นภายใน ตัวกระตุ้นภายในก็คือความรู้สึกของแต่ละบุคคล ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า ความเหงา ความเครียด หรือความรู้สึกอื่นๆที่ทำให้เกิดความอยากในการใช้สารเสพติด เมื่อเราสุขมากเกินไปอาจทำให้เราเกิดจากการใช้สารเสพติดได้ หรือบางคนอาจจะรู้สึกเศร้าเกินไปก็ทำให้เกิดความคิดถึงอยากใช้สารเสพติด ประเภทที่สองนะครับ ก็คือตัวกระตุ้นภายนอก ตัวกระตุ้นภายนอกก็คือสิ่งที่อยู่นอกตัวเรา และทำให้เราอยากกลับไปใช้สารเสพติด ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ เพื่อน สถานที่ หรือกิจกรรมอื่นใดที่ทำให้เราอยากกลับไปใช้สารเสพติด
เอเป็นพนักงานเงินเดือนที่ชอบปาร์ตี้ ทุกสิ้นเดือนเมื่อเงินเดือนออกเอจะไปสังสรรค์กับเพื่อนกลุ่มที่ใช้ยาเสพติด ทำให้เอทะเลาะกับแฟนเป็นประจำ เวลาที่โกรธหรือน้อยใจแฟน เอมักจะใช้สารเสพติด แต่หลังจากที่เอรู้จักและหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้น ชีวิตของเอก็เปลี่ยนไป ทุกสิ้นเดือนเมื่อเงินเดือนออก เอจะออมเงินไว้ โดยพกเงินไม่มากพอที่จะซื้อยาเสพติด เอออกไปสังสรรค์เฉพาะโอกาสสำคัญสำคัญทำให้เอกับแฟนไม่ทะเลาะกันและใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข ทั้งสองมีเงินมากพอที่จะเริ่มชีวิตใหม่ด้วยกัน นายเอกับแฟนจึงแต่งงานกันและมีครอบครัวที่มีความสุข แฮปปี้เอนดิ้ง